มัดจ๋า ทุกวันน่ะทรายรอวันที่ สิบแปด ธันวาคม วันที่มัดจะกลับมานะ แต่ไม่รู้ว่าการรอคอยของทรายจะสูญเปล่าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพอมัดกลับมา มัดจะยังแคร์ทรายเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ฉันฝันถึงเธอตลอดเวลา เฝ้ารอวันที่เธอ จะได้มาอยู่ในอ้อมกอดของฉันอีกครั้ง
คิดถึงทำยังไง
ฉันว่าอีกไม่นานคุณก็คงจะเจอคนใหม่ แต่ว่าฉันไม่ว่าหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากที่รู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งแคร์ฉันอยู่
ทำทำไมใจเธอร้ายจริงๆ
พี่จะขายบ้านหลังนี้หรือเปล่า
นี่แกอยากอยู่ที่นี่เหรอ You know, when I was your age, I couldn't wait to get out of this place. The States could be good for you.
นี่ มันอาจจะดูโล่งๆหน่อยนะ ต้องใช้จินตนาการนิดนึง เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะเอาโซฟามาวาง แล้วก็มีโต๊ะสวยๆหนึ่งอันตรงนี้ มารู้ไหมว่ามันเป็นความฝันของทรายเลยนะ ที่จะได้อยู่คอนโดริมแม่น้ำอ่ะ
รู้ไหมว่านี่มันเกือบจะ ครึ่งชีวิตมันนะตั้งแต่เราคบกันมา ถ้าเราอยู่คนละโลก เราก็อาจจะยังเป็นแฟนกันอยู่นะ จริงๆตอนเนี้ย เราก็ควรจะยังเป็นแฟนกันอยู่
ยิ่งลืม ยิ่งจำ ลืมเธอไม่ลงเท่าไร